เรื่องที่เราจะเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยเริ่มจากข่าวที่น่าตกใจมากจากฝั่งมอสโกเลยค่ะ
ครับผม
คือโฆษกกระทรวงต่างประเทศของเขา คุณมาเรียซาคาโรวา ออกมาพูดแรงมาก บอกว่ารัสเซียพร้อมจะตอบโต้การโจมตีจาก NATO ด้วยทุกศักยภาพที่มี
อืม
โห พอได้ยินคำว่าทุกศักยภาพในบริบททางการทหารแบบนี้ขนลุกเลยนะคะ เพราะใครๆก็รู้ว่ามันการพูดอ้อมๆถึงอาวุธนิวเคลียร์
อืม ใช่เลยครับ มันไม่ใช่แค่คำขู่ลอยๆ แต่เป็นภาษาทางการทูตที่ส่งสัญญาณชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว
ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมสถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับ NATO ในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เนี่ยถึงได้ตึงเครียดจนน่ากลัวขนาดนี้
ครับ
เราจะอิงจากบทวิเคราะห์ที่ชื่อว่า Russian NATO Brinkmanship Hyper Warfare and the Three-Minute Window
อือหือ
เราจะมาดูกันว่ายุทธศาสตร์ใหม่ๆที่รัสเซียกำลังใช้คืออะไร เทคโนโลยีอาวุธความเร็วสูงกับสงครามไซเบอร์ มันเปลี่ยนเกมไปแค่ไหน
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับ ที่สำคัญที่สุดที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมด คือสิ่งที่เรียกว่า หน้าต่างเวลา สาม นาที ที่ทำให้โอกาสเกิดสงครามจากความผิดพลาด สูงกว่ายุคไหน ๆ ที่เคยมีมาเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
จากข้อมูลที่ได้มา คือหน่วยข่าวกรองยุโรปจับสัญญาณได้ว่า รัสเซียยกระดับความพร้อมรบของระบบขีปนาวุธที่คาลินินกราด
คาลินินกราดนี่คือจุดยุทธศาสตร์เลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นแผ่นดินรัสเซียที่ถูกขนาบข้างด้วยโปแลนด์กับลิทัวเนีย ซึ่งเป็นสมาชิก NATO ทั้งคู่เลย
ถูกต้องครับ เหมือนเป็นปลายหอกที่รัสเซียจ่อคอหอย NATO อยู่ตลอดเวลา การเพิ่มระดับความพร้อมที่นั่น ก็เลยเป็นการส่งสัญญาณเตือนโดยตรงเลย
แล้วก็ยังมีเรื่องเครื่องบินทิ้งระเบิดอีกอย่าง ที ยู ยี่สิบสอง เอ็ม กับ มิก สามสิบเอ็ด เค
อืม รุ่นที่บรรทุกขีปนาวุธความเร็วสูงได้
ใช่ค่ะ ถูกสั่งให้อยู่ในสถานะ Full Arm Standby คือติดอาวุธเต็มอัตรา พร้อมบินขึ้นทันที แถมยังมีการเปิดใช้ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ก่อกวนสัญญาณ จี พี เอส ไปทั่วยุโรปตะวันออกด้วย ทั้งหมดนี้มันคืออะไรคะ คือการเตรียมจะทำสงครามจริงๆ หรือเป็นการแสดงพลังเฉยๆ
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือ การนำยุทธศาสตร์ที่รัสเซียใช้มานานมาปรับใช้ในระดับที่เข้มข้นขึ้นครับ ในวงการทหารจะเรียกยุทธศาสตร์นี้ว่า escalate to de-escalate
ขู่ให้สุดเพื่อหยุดอีกฝ่าย
ใช่เลยครับ แนวคิดของมันคือ แทนที่จะค่อยๆ เพิ่มความตึงเครียดทีละนิด รัสเซียเลือกที่จะแสดงท่าทีที่ก้าวร้าวและอันตรายที่สุดเท่าที่จะทำได้ในทันที
อ๋อ
เพื่อบีบให้ NATO ต้องหยุดชะงัก และกลับมาคิดทบทวนว่า การกระทำของตัวเองมันคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามใหญ่หรือเปล่า
ซึ่งทั้งหมดนี้คือการตอบโต้ที่ NATO ประกาศจะเสริมกำลังทหารในโปแลนด์กับลิทัวเนีย
ถูกต้องครับ
แต่มันไม่เสี่ยงเกินไปหรอคะ การขู่ให้สุดแบบนี้ ถ้าอีกฝั่งเขาไม่กลัวล่ะคะ หรือเขาตีความผิดว่ารัสเซียจะโจมตีจริง
นั่นคือความอันตรายที่สุดของเกมนี้เลยครับ
ๆ อืม
มันคือเกมวัดใจที่เดิมพันด้วยหายนะของโลก ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่านเกมผิด หรือไม่เชื่อว่าอีกฝ่ายจะกล้าทำจริง ทุกอย่างก็จบ อาวุธที่ใช้เวลาเดินทางแค่ ห้าถึงเจ็ด นาที อาจถูกยิงออกไปจริง ๆ เพราะความเข้าใจผิดแค่เสี้ยววินาที
แล้วท่าทีของชาติในยุโรปเองก็ดูเหมือนจะแตกเป็นสองเสียงเลยนะคะ
ใช่ครับ
ฝั่งมหาอำนาจเก่าอย่างเยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี ก็อยากให้รีบเจรจากัน แต่ประเทศที่อยู่ติดรัสเซียอย่างโปแลนด์ ลิทัวเนีย กลับมองว่านี่คือการขู่ และ NATO ต้องแสดงความแข็งแกร่ง ห้ามถอย
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ ความแตกแยกภายใน NATO นี่แหละ คือหนึ่งในเป้าหมายหลักของรัสเซียเลย แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เราต้องเข้าใจตัวแปรที่ทำให้เกมวัดใจครั้งนี้ มันอันตรายกว่าครั้งไหน
เทคโนโลยีอาวุธยุคใหม่
ๆ ใช่ครับ
โอเคค่ะ มาถึงเรื่องเทคโนโลยีที่ทำให้ทุกอย่างเร็วขึ้นจนน่ากลัว เรากำลังพูดถึงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง หรือไฮเปอร์โซนิกอย่างเซอร์คอนกับคินซันของรัสเซียใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ขีปนาวุธพวกนี้มีความเร็วสูงสุดถึงมัคสิบหรือ สิบ เท่าของความเร็วเสียง
มัคสิบ
ครับ เร็วมาก แต่ความน่ากลัวที่แท้จริงของมันไม่ใช่แค่ความเร็ว
อ้าว แล้วมันคืออะไรคะ
มันคือความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศได้เหมือนเครื่องบินรบ
เดี๋ยวนะคะ มันเลี้ยวได้ด้วยเหรอ ปกติขีปนาวุธมันจะวิ่งไปตรงๆ ตามวิถีโค้งใช่ไหมหรอคะ
นั่นคือขีปนาวุธแบบเก่าครับ แต่เจ้าพวกนี้มันคาดเดาทิศทางไม่ได้เลย และนี่คือฝันร้ายของฝ่ายป้องกัน
อ๋อ
เพราะระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ว่านั้นแน่ อย่าง Patriot ของสหรัฐ หรือระบบ Aegis บนเรือรบ มันถูกออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นขีปนาวุธที่วิ่งมาตรงๆ แต่พอเจอของที่เลี้ยวได้แถมยังเร็วกว่า สิบ เท่า
ระบบพวกนั้นก็แทบจะไร้ประโยชน์ไปเลย
ก็แทบจะกลายเป็นอัมพาตไปเลยครับ
ประเด็นที่น่ากลัวที่สุดคือตรงนี้ค่ะ บทวิเคราะห์บอกว่าเวลาเตือนภัยอาจจะเหลือไม่ถึง ห้าสิบ วินาที
ครับ ไม่ถึงนาที
คือลองนึกภาพตามนะคะ ขีปนาวุธพุ่งเข้าใส่เมืองหลวงแล้ว แต่กว่าสัญญาณเตือนภัยจะไปถึงตัวผู้นำ กว่าจะยกหูโทรศัพท์
เมืองนั้นก็อาจจะหายไปจากแผนที่แล้ว มันคือการตัดสินใจที่ทำไม่ทันจริงๆ
ค่ะ
และมันซับซ้อนกว่านั้นอีก เพราะรัสเซียไม่ได้มีแค่อาวุธที่จับต้องได้ แต่ยังมีสงครามในมิติอื่นที่มองไม่เห็นด้วย
สงครามไซเบอร์กับสงครามอวกาศ ซึ่งมันเกิดขึ้นจริงแล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่ทฤษฎี
เกิดขึ้นแล้วครับ
มีรายงานว่าระบบเตือนภัยทางอากาศของโปแลนด์ถูกโจมตีจนรวนไปหมด เว็บไซต์ของกระทรวงกลาโหมลิทัวเนียก็โดนแฮ็ก
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องสัญญาณ จี พี เอส ในทะเลบอลติก ที่ถูกรบกวนจนเครื่องบินพาณิชย์เกือบมีปัญหา
แล้วที่น่ากังวลที่สุดคือ มีภาพถ่ายดาวเทียมที่ชี้ว่า รัสเซียเตรียมพร้อมใช้อาวุธต่อต้านดาวเทียม หรือ เอ เอส เอ ที แล้วด้วย อาวุธต่อต้านดาวเทียมนี่คือ ยิงดาวเทียมทิ้งเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ คือการยิงทำลายดาวเทียมของฝ่ายตรงข้าม เป้าหมายของสงครามในมิติใหม่พวกนี้ คือการทดสอบและโจมตีระบบประสาทดิจิทัลของ NATO
ระบบประสาทดิจิทัล
ครับ รัสเซียต้องการจะดูว่าโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลของ NATO เปราะบางแค่ไหน ลองนึกภาพว่าถ้าดาวเทียมสื่อสารทางทหาร หรือดาวเทียม จี พี เอส ของ NATO ถูกทำลายไปแค่ดวงเดียว
โห
ไม่รู้ว่ามีอะไรพุ่งเข้ามาหา
น่ากลัวมาก
นี่คือเหตุผลที่นักยุทธศาสตร์หลายคนเชื่อว่า สงครามใหญ่ครั้งต่อไป อาจจะเริ่มต้นขึ้นในอวกาศ ก่อนที่จะมีการยิงกันบนผืนโลกเสียอีก
ซึ่งพอเราเอามิติเรื่องสงครามอวกาศ สงครามไซเบอร์มารวมกับความเร็วของขีปนาวุธที่เราคุยกันตอนแรก ทุกอย่างมันเลยถูกบีบอัดเข้ามาจนเหลือสิ่งที่บทวิเคราะห์นี้พูดถึง คือหน้าต่างเวลา สาม นาที
ใช่ครับ หน้าต่างเวลา สาม นาที ในยุคสงครามเย็นถึงจะตึงเครียดแค่ไหน แต่เมื่อระบบเรดาร์ตรวจพบขีปนาวุธ ผู้นำโลกยังมีเวลาตัดสินใจประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
ครับ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบัน บทวิเคราะห์ชี้ว่าเวลาที่เหลืออยู่จริง ๆ มีไม่ถึง สาม นาที
จาก ยี่สิบ กว่านาทีเหลือแค่ สาม นาที เวลาที่หายไปเกือบทั้งหมดมันมาจากไหนคะ
มันมาจาก สาม ปัจจัยหลักรวมกันครับ หนึ่ง คือความเร็วของอาวุธไฮเปอร์โซนิกที่เราคุยกันไป
ค่ะ
สอง คือการโจมตีทางไซเบอร์ ที่อาจสร้างสัญญาณเตือนภัยลวง หรือทำให้ระบบเตือนภัยจริง ๆทำงานช้าลง
อืม
และ สาม ซึ่งเป็นปัจจัยที่คนไม่ค่อยนึกถึงแต่สำคัญมาก คือช่องทางการสื่อสารสายด่วนหรือฮอตไลน์ระหว่างผู้นำทหารรัสเซียและ NATO ตอนนี้มันแทบไม่หลงเหลืออยู่แล้ว
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าโทรศัพท์สีแดงที่เราเห็นในหนัง ที่ประธานาธิบดีใช้โทรคุยกับผู้นำโซเวียตตอนนี้มันไม่มีแล้วเหรอคะ
ช่องทางการสื่อสารในระดับปฏิบัติการแทบจะถูกตัดขาดไปหมดแล้วครับ ความไม่ไว้วางใจกันมันสูงมากจนไม่มีใครคุยกับใครโดยตรง
แล้วถ้ามีสัญญาณที่น่าสงสัย
ก็ไม่สามารถโทรไปถามไถ่เพื่อยืนยันได้อีกต่อไปว่า เฮ้ย นั่นคุณกำลังจะโจมตีเราจริง ๆ หรือเป็นแค่สัญญาณผิดพลาด
ซึ่งมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงแล้วด้วยใช่ไหมคะ ที่ฟินแลนด์เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ ตอนนั้นระบบเรดาร์ของฟินแลนด์ตรวจจับวัตถุความเร็วสูงที่พุ่งมาจากฝั่งรัสเซีย ทุกอย่างตรงตามโปรไฟล์ของขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเลย
แล้วยังไงต่อคะ
การเตรียมยิงสกัดกั้นเริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่ในนาทีสุดท้ายก็มีคนตรวจพบว่ามันเป็นแค่เศษซากดาวเทียมเก่าที่กำลังตกสู่ชั้นบรรยากาศ
โอ้โห เกือบไปแล้ว
ครับ คำถามที่น่าขนลุกก็คือ ถ้าครั้งต่อไปมันไม่ใช่เศษซากอวกาศล่ะ หรือที่แย่กว่านั้น ถ้ามันเป็นสัญญาณลวงที่แฮกเกอร์สร้างขึ้นมา เพื่อหลอกให้อีกฝ่ายยิงก่อน อะไรจะเกิดขึ้น
ฟังดูแล้วมันไม่ใช่สงครามแบบที่เราเคยรู้จักเลยนะคะ ที่มีทหารบุกข้ามพรมแดน แต่มันการโจมตีเล็กๆ น้อยๆ จากทุกทิศทุกทาง
ใช่ครับ
ทั้งโดรน ข่าวปลอม สงครามไซเบอร์ ในทางทหารเขาเรียกการทำสงครามแบบนี้ว่าอะไรคะ
เขาเรียกสิ่งนี้ว่าสงครามลูกผสม หรือ Hybrid Warfare ครับ แนวคิดของมันคือการผสมผสานเครื่องมือทุกอย่าง ทั้งการทหารและที่ไม่ใช่การทหาร
อ๋อ
เพื่อบั่นทอนทำให้เป้าหมายไร้เสถียรภาพ และสร้างความแตกแยกจากภายใน โดยที่ผู้โจมตีไม่จำเป็นต้องประกาศสงครามอย่างเป็นทางการเลย
เหมือนการทำสงครามในเงามืด
ประมาณนั้นเลยครับ องค์ประกอบของมันก็มีตั้งแต่โดรนราคาถูก การโจมตีทางไซเบอร์ การปล่อยข่าวปลอมเพื่อปั่นป่วนสังคม หรือแม้แต่การใช้พลังงานเป็นอาวุธ
อย่างเหตุการณ์โดรนที่ตกในโปแลนด์เมื่อไม่กี่เดือนก่อน นั่นคือตัวอย่างของสงครามลูกผสมด้วยใช่ไหมคะ
นั่นคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบเลยครับ
เพราะลูกแบบมันแปลกมาก คือมีโดรนไม่ทราบฝ่ายบินเข้ามาตก แล้วรัสเซียก็ออกมาปฏิเสธทันที
ใช่ครับ รูปแบบของมันคือสร้างเหตุการณ์ที่กำกวม แล้วก็สังเกตปฏิกิริยาของ NATO ว่าจะตอบสนองเร็วและแรงแค่ไหน
แล้วก็ปฏิเสธความรับผิดชอบ
ครับ เพื่อไม่ให้เรื่องบานปลาย มันเป็นการหยั่งเชิง เพื่อทดสอบกลไกการตัดสินใจของ NATO เหมือนการเคาะดูว่าโครงสร้างมันแข็งแรงแค่ไหน มีรอยร้าวตรงไหนบ้าง
แล้วข่าวปลอมล่ะคะ
ก็มีการปล่อยข่าวปลอมผ่านเครือข่ายโซเชียลมีเดียกว่า สามร้อย เครือข่ายที่เชื่อมโยงกับรัสเซีย เพื่อสร้างความเกลียดชังและความไม่ไว้วางใจกันระหว่างชาติต่างๆ ในยุโรป
เป้าหมายที่แท้จริงของทั้งหมดนี้คืออะไรคะ คือการยั่วยุให้ NATO เริ่มสงครามก่อนเหรอ
เป้าหมายที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่การทำสงครามเต็มรูปแบบครับ เพราะนั่นมีต้นทุนที่รัสเซียเองก็อาจจะจ่ายไม่ไหว
อืม
แต่การทำให้ NATO อ่อนล้าลงอย่างช้าๆ ด้วยการโจมตีที่แทบต้องไม่ยิงกระสุนจริงแม้แต่นัดเดียว
อ๋อ เป็นการสร้างสภาวะตึงเครียดตลอดเวลา
ใช่ครับ บีบให้ NATO ต้องตื่นตัว ใช้ทรัพยากรและงบประมาณมหาศาลในการป้องกันการโจมตีเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นไม่หยุดหย่อน จนในที่สุดก็อ่อนแอลงไปเองจากความเหนื่อยล้า
พอเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วน่ากลัวจริง ๆ ค่ะ สรุปแล้วสถานการณ์ในตอนนี้มันไม่ใช่แค่การซ้อมรบ หรือการขู่กันไปมา
ไม่ใช่เลยครับ
แต่มันคือการเข้าสู่ยุคใหม่ของความขัดแย้ง ที่ความเร็วของเทคโนโลยีมันวิ่งแซงหน้าความสามารถในการตัดสินใจของมนุษย์ไปแล้ว
ครับ
และจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหญ่อาจไม่ได้มาจากการตัดสินใจของผู้นำแต่มาจากอุบัติเหตุเล็ก ๆ อย่างโดรนที่หลงเข้าไปในน่านฟ้า หรือสัญญาณเรดาร์ที่ผิดพลาด
หลายฝ่ายมองว่านี่คือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดนับตั้งแต่วิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เลยทีเดียวครับ
โห
หนึ่ง คือทั้งสองฝ่ายเชื่ออย่างสุดใจว่าอีกฝ่ายกำลังเตรียมจะรุกราน สอง คือไม่มีช่องทางการสื่อสารที่เชื่อถือได้หลงเหลืออยู่ สาม คืออาวุธมันเร็วเกินกว่าจะรอคำชี้แจง และ สี่ คือระบบเตือนภัยมันเปราะบางกว่าที่เคย นี่คือส่วนผสมที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ
น่าคิดมากค่ะ ฟังทั้งหมดนี้แล้วก็ทำให้นึกถึงคำถามหนึ่ง ในยุคที่เทคโนโลยีและระบบอัตโนมัติทำงานเร็วจนมนุษย์เราตามไม่ทัน บางทีภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะไม่ใช่เจตนาชั่วร้ายของศัตรู
อืม
แต่อาจจะเป็นความผิดพลาดของระบบที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองก็เป็นได้